สวัสดีครับมาพบกันอีกคลิปหนึ่งกับช่องบ้านสวนพอเพียง สุภาพฟาร์มนะครับสวัสดียามเย็นๆด้วยนะครับผม วันนี้ก็ พามาดู ข้าวกขหกหนึ่งอายุ สามสิบสามวันนะครับผม ข้าวกขหกหนึ่งอายุสามสิบสามวันหลังจากที่ ไม่มีฝนฟ้า ตกมาเลยนะครับผมช่วงนี้ แล้วก็ มาพูดคุยกับปัญหากัน ในเรื่องต่างๆในช่วงข้าว ที่กำลังได้อายุสามสิบสามวัน นะครับผมว่าเรามาเจอเจอปัญหาอะไรมั่ง โดยเฉพาะช่วงนี้คือน้ำ อาศัย ฝนฟ้าด้วยนะครับผมและระบบน้ำประปาแล้วก็ เขาเรียกว่า <laughs> ขัดข้องมีปัญหา เล็กน้อยนะครับผมก็ยัง สระ ลูกนี้ก็แทบจะ แห้งน้ำนะครับผม ก็เหลือแค่ตามมุมหน่อยๆยังไม่ได้เช็คดูเลยว่าเพราะบ่อนี้มันมีปลาสลิดอยู่นะครับผม เป็นผมยัง ไม่ได้ไม่กล้าเอาขึ้นนะครับเพราะเอาขึ้นถ้าเอาใส่บ่อวงก็ มันไม่ค่อยจะรอดนะครับผม ถึงจะรอดแล้วก็มันไม่ค่อยจะโตโตช้าเลยก็ เดี๋ยวรอ เอาน้ำ เข้าสักวันนะครับผมเดี๋ยว เปิดน้ำเข้านาสักหน่อย นะครับผมอันนี้ก็ แรงมากนะแห้งแห้งมากอากาศกลางวันร้อนมากนะครับผม โถน้ำในสระแป๊บเดียว นะครับผมในสระขุดแบบโบราณอันนี้ก็สระขุดมือขุดแบบโบราณนะครับผมก็ใช้ จอบใช้กระเสียมขุดเอานะครับผม ขุดอยู่เดือนกว่าๆนะครับผมถ้าหลายท่านได้ดูคลิป ช่องบ้านสวนพอเพียงสุภาพฟาร์มก็จะเห็น ที่ผมลงไปหลายคลิปนะครับผมคลิปขุดสระแบบโบราณ อันนี้ก็เป็นกระชัง พอดีก็จะมีกบอยู่หลายตัวอยู่ กบนาจับมาปล่อยไว้ ว่าจะเอากระชังมาลง เอาป่ามาลงก็ดีนะครับยัง ยังไม่ได้เอาลงไม่งั้นก็ ก็จะ เรื่องน้ำนี่ก็จะจะ วุ่นวายหน่อย นะครับผมเพราะช่วงนี้กำลังเอาน้ำเข้า นาข้าวด้วย นะครับผมก็เลยไม่ค่อยได้มีเวลาเอาน้ำค่อยอ่าเข้านา พอไอ้เข้าสระ พอน้ำเข้านานี่ก็เขาเรียกว่าเนาะ น้ำระบบน้ำมันมีปัญหาก็เลย ยังไม่ได้เอาเข้าเดี๋ยวก็รอ ลุ้นนะครับผม ว่าช่วงนี้มีพายุเข้ามาเรื่อย แต่ ฝนไม่ตกนะครับผมหลายจังหวัดก็ ตกท่วมหลายจังหวัดก็มีน้ำ ฝนมากนะครับผมอย่างแถวแถวรอบพิโลกนี่จังหวัดเพชรบูรณ์ตกทุกวันนะครับผม แถว สุโขทัยก็เป็นบางจุดนะครับพิจิตรเหมือนกันเป็นบางจุดนะครับผม แถวเหนือ ขึ้นบนไปครับ ก็ เห็นนี่พวกพวกในเฟซก็บอกว่าฝนตกมากไม่ตกมากครับผม กลางวันก็แดดร้อนครับไม่แทบไม่แตกต่างกัน พายุ สามสี่ ลูกนี่ก็แทบมา ไม่ได้น้ำเลย ไม่ได้ฝนนะครับผมแต่วันนี้ยี่สิบสี่ ถึงยี่สิบหกกรมอุตุแจ้งเตือนว่าจะหนักมากนะครับพายุลูกนี้ อาจเปรียบเท่ากับ depression ว่างั้น <laughs> ลองดูนะครับผมตั้งแต่บ่ายเมฆ มาตั้งเขาครึ้มนะครับผม มาเริ่มตกเย็นก็เริ่มหายหมดแล้วครับผม เริ่มหาย รอลุ้นกันว่าพิษณุโลกจะ ได้หรือเปล่า นะครับผมวันนี้ก็มาพูดคุยเรื่อง น้ำด้วยนะระบบน้ำพอดี ข้าวอายุสามสิบสามวัน ก็อย่างที่เห็นเนี่ยครับผมก็ บางจุดก็เป็นแบบนี้เลย ครับถ้าได้ฝนมาอีกรอบหนึ่งก็น่าจะ เห็นเขียวนะครับอ่านี่เป็นหวานแห้งนะครับหวานแห้ง ข้าวก็ขอหกหวานแห้งรอฝน <laughs> รอน้ำ นะครับผมแต่ก็ระบบน้ำคือ ตอนแรกผมก็เปิดนะยี่สิบสี่ชั่วโมงมันก็เต็มนะครับผมแต่อ่าแกกลัวพัง บางทีเครื่องมันดังดังคอกคอกขึ้นมาแกก็ เลยกลายเป็นเปิดกลางวันปิดกลางคืน นะครับผมเลยก็ระบบน้ำน้ำก็ต้องแบ่งไปของแกด้วยครับนี่คือเดินท่อไฟ ของแกก็สี่ไร่ฝั่งโน้นนะครับ นะครับแกก็กำลัง พอแกก็เปิดได้สองวันแล้วครับ ก็อันนั้นแกลงข้าว แปดเก้าไก่ทองคำ อ่าอย่างที่คลิปที่ผ่านมาผมได้ถ่ายดู คือต้น ใหญ่แต่กอเร็วมากแปดเก้าไก่ทองคำนะครับผมแต่ส่วนของผม ก็จะเป็นกขหกหนึ่งตอนแรกก็จะลงแปดเก้าเหมือนกัน ก็จะไปสั่งกันคนละวันเนาะ พอดีพ่อค้า มันหมดก็เลยรออีกวัน อีกวันพ่อค้ามาส่งกลายเป็นกขหกหนึ่ง อ่ะก็ไม่เป็นไรนะครับรอบแรกของปีที่แล้ว ปีหกสามทับหกสี่ก็ลงกขหกหนึ่ง ก็ปีนี้ก็ รอบแรกของปีหกสี่ ตอนแรกก็จะลงข้าวนาปีก็ อ่าแกบอกเราลงนาปังดีกว่า พอเห็นว่าชลประทานจะปล่อยน้ำก็ตอนแรกก็บอกว่าอย่าไปเชื่อเลยกรมชลประทาน พอน้ำอ่ะก็ปล่อยแต่ไม่ถึงเราแน่ว่างั้น นะครับผมมันก็เรื่องจริงอะเนาะ นู่นนะครับอีกเดือนสองเดือน เผลอๆจะได้ปล่อยเหมือนปีที่แล้วครับผม เรามาดู ข้าวกันนะครับข้าวอายุสามสิบสามวันก็ ถือว่าโอเคนะครับผมแตกกอดี แตกกอดีมากข้าวนี่ก็หวานแห้ง ข้าวก็จะขึ้นระยะห่าง หลังพอดีมากนะครับผมแต่ช่วงจังหวะที่ หว่านปุ๋ยช้าก็หว่านปุ๋ยช่วงอายุหนึ่งเดือนพอดีนะครับผม เพราะ หว่านปุ๋ยไม่ได้เพราะต้องปล่อยน้ำลง บิ่งไม่ว่าจะเป็นบิ่งล่างเนี่ยนะครับ แล้วก็บิ่งของอาแกด้วยก็เลยถ้าหว่านปุ๋ยไปแล้วปล่อยน้ำ ก็กลายเป็นว่าปุ๋ยก็จะไหลลงไป ไม่ว่าจะบิ่งล่างนี่หรือของอาแกก็เลย เพิ่งปิดนะครับผมก็เพิ่งหว่านได้ตอนอายุ ได้สามสิบวันพอดีอายุสามเดือนสามสิบวันพอดีครับผม สามสิบวันก็เริ่มเขียวเริ่ม แต่ก็ดีแล้วนะครับผม ก็หวานไม่ได้เต็มร้อยนะครับผมก็เหลือบางจุดขาวๆหน่อย แล้วก็ กงกลางๆหน่อยว่าจะซ้ำก็รอ อาแกเปิดน้ำได้สัก สองสามวันก่อนแล้วก็ค่อยมาหว่านซ้ำนะครับผมก็ยังกิ่งนี้ก็แตะกอดีครับ หว่าน ต่อกันอีกวันหนึ่ง กำลังแตกกอดีเลยเขียวนะครับผมอย่างนั้นมองแต่บางนี้คือพอเราปั่นแห้ง ปั่นแห้งหว่านแห้งนะครับผมก็เลยกลายเป็นว่าดินมันปรับไม่เสมอนะครับผมเนี่ยครับแต่จริงๆข้าวเนี่ย งอกงามมากครับข้าวงอกแบบ กลางแบบพอดีครับคือแบบ ถ้า มีน้ำบำรุงปุ๋ยนี่คือข้าวแตกก่องามเลยนะครับผมนี่ก็ คิดว่าปีนี้รอบนี้นะครับปีนี้รอบแรกก็น่าจะไม่มีปัญหาเพราะเราคิดว่า ว่าเราไม่หวัง ชลประทานอยู่แล้ว เพราะเรามีน้ำ บาดาลอยู่แล้วนะครับผมแต่ เรื่องเรื่องอาแกกลัวพังแกเดินเพราะแกก็ดูแลให้เราด้วย ดูแลนาให้ด้วยก็แกเห็น เครื่อง ปั๊มน้ำ submerse คือ ดูดน้ำว่าเปลี่ยนระบบ ท่อใหม่เนาะก็น่าจะดังหน่อยแกก็อาจจะตกใจกลัวพัง แกก็กลายเป็นปิดนะครับปิดแล้วก็เปิดกลางคืนบางทีก็เปิดกลางวันปิดกลางคืน ก็เลยเป็นแบบนี้ที่เห็น <laughs> คือน้ำก็ยังไม่พอได้เข้ามาเลยครับ ก็เนี่ยครับ น้ำ ก็เหลืออีกหน่อยก็จะได้ถ้ามันน้ำได้มาถึง ซึมมาถึงเสมอนี่คือข้าวก็ จะมองให้เราเห็นเขียว ตรงไหนที่มันซึมน้ำซึมไปก็จะมองเห็นข้าวเลยนะครับผมเขียว ครับนี่คือก็เป็นปัญหาเนาะ คือเดี๋ยวก็ค่อยว่าว่าอ่าค่อยว่ากันไป นะวางค่อยๆวางระบบเอาใหม่นะครับผม จริงๆคือก็กล่าวว่าวางระบบดีแล้วนะครับอ่าปีนี้ รอบนี้ด้วยนะครับผมแต่ก็ ความคิดของคนแก่เนาะแกก็กลัวกลัวเครื่องพังก็เลย ก็เลยปิดเครื่องแล้วก็ สูบน้ำไม่ได้เต็มที่นะครับผมก็เลยอย่างนี้นะครับเลยก็ น้ำมันก็เลยขาดหน่อยต้องก็ต้องแบ่งไปของแกด้วยแบ่งมาของผมด้วยนะครับก็เลย ก็เลย ภาวนารอฝน นะครับภาวนารอฝน ถ้าฝนมาก็ โชคดีของเราไปในวันนี้ถึงยี่สิบหกเนาะเขาบอกว่า อาจะแรงกว่าทุกลูกนะครับผมก็ทำมาเริ่มมืดตอนตอนแรกก็มืดนะครับมืดมานู่นเลยจากเขา แต่ก็เริ่ม เริ่มจะไปหมดแล้วครับเมฆ แต่แต่ถ้าส่วนมากถ้าเมฆมาทางนี้ก็น่าจะได้น้ำได้ฝนแต่กลัวจะมาไม่ถึง นะครับกลัวจะมาไม่ถึงในโซนบ้านสวนพอเพียงสุภาพฟาร์มบางทีมาถึงก็โอนจะอ้อมไปในเมืองอย่างเงี้ยครับผม ฝนชอบไปตกในเมือง นะครับก็ รอลุ้นกันในคืนนี้ครับผมถ้าได้ฝนมาก็ ของเราก็จะเนี่ยตรงนี้ก็ จริงก็ยังเป็นมองเห็นต้นข้าวนะครับผมแต่ก็เริ่มยืนต้นตายแล้ว นะครับผมก็ ถ้าได้น้ำเข้าไปได้พอพรมๆนี่ก็จะ มองเห็นเขียวชัดเลยนะครับ นะฝั่งโน้นของอายคนหนึ่งนะครับนาติดกันนะครับผมก็ เห็นแดงเลยนะครับผมเห็นเริ่มแดงเริ่มเหลืองนั้นก็กขหกหนึ่งแกหวานก่อนผมตั้ง เป็นอาทิตย์สองอาทิตย์นะครับผม แกหวานหกหนึ่ง ข้าวรอฝนกันหวานแห้ง ก็รอลุ้นเหมือนกัน นะครับผม ว่าฝนจะมาให้เรา ตาม ที่กรมอุตุแจ้งเตือนหรือเปล่ากับลูกนี้นะครับผมถ้ามาก็ โอเคก็เราก็ เขาเรียกว่าก็โชคดีไปนะครับผม ครับนี่คือข้าวกขหกหนึ่งหวานแห้ง รอบ แรกของปีหกสี่นะครับผม อันนี้ จุดเนี่ยผมก็ลงปุ๋ยครับ แตกกอดีมากครับเนี่ยเริ่มกำลังแตกกอ ลงปุ๋ยตาเพชรนะครับเขียวเขียวจริงๆครับปุ๋ยตาเนี่ย ตอนแรกผมก็ว่าจะลงตากระต่ายแต่อาแก อาแกบอกลงตาเพชรเขียวดี บอกเขียวมากกว่ากัน ผมก็เออลองดูจริงๆก็ไม่อยากจะอันนี้มากนะครับผม ถ้าเขียวมากอะไรมากก็เดี๋ยว มันก็กลายจะเป็นมีโรคหลายอย่าง ไม่ว่าจะโรคแมลงโรค หนอนนะครับเขียวๆอย่างเงี้ย ก็รอลุ้นกันนะครับว่าวันนี้จะได้ฝนหรือเปล่า แต่ก็โชคดีข้าวกขหกหนึ่งก็เรียกว่า ข้าวคือ ทน แล้งได้หน่อยนะครับผม ทนแล้งได้กว่า อีกหลายสายพันธุ์นะครับผมถึงมีน้ำหน่อยไม่มีหน่อยก็จะจะทนแล้งหน่อย นะครับผมครับข้าวกขหกหนึ่ง ครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยกับคลิปนี้กับช่องบ้านสวนพอเพียงสุภาพฟาร์มพามาดูพามาพูดคุยกัน อ่าครับช่องบ้านสวนพอเพียงสุภาพฟาร์ม ไม่ว่าจะเป็นบริเวณบ้านสวนเดี๋ยววันหลังผมจะถ่าย รอบบริเวณให้ดูไม่ว่าจะเป็นเล้าไก่หรือแม่แปลง ปลูกผักนะครับผมหรือจะมีอะไรมั่งมีหน่อไม้มีอะไรมั่งนะครับผม ครับฝากไว้ด้วยกับคลิปนี้กับช่องบ้านสวนพอเพียงสุภาพฟาร์ม ครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะเจอกันใหม่ครับวันนี้ก็ต้องขออภัยด้วยพอดี คือเสียงไม่ไม่ค่อยจะ พอดี ไม่แน่ใจมันเกิดจากอะไรพอดีเมื่อสองสามวันก่อนปวดท้อง นะครับปวดอย่างรุนแรง สองวันสองคืนแบบแทบแย่ระบบภายใน รวนไปหมดนะครับผมกลายเป็นว่า ซุ้มเสียงไม่มีแล้วไม่แน่ใจเกี่ยวกับอะไรครับผม คือทำไม ปวดท้องว่าปวดแบบแต่ไม่มีเสียงยังแปลกใจ ครับฝากไปด้วยกับคลิปนี้กับช่องวันสวนพอเพียงสุภาพฟาร์มนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะเจอกันใหม่นะครับผมนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์ วันนี้ก็พามาพูดคุย เรื่องข้าว กับปัญหาเรื่องน้ำด้วยนะครับผมคลิปหน้าจะเจอกันใหม่นะครับผมส่วนคลิปนี้ต้องล่ำลาไปก่อน สวัสดีครับ